สิขึ้นไปเบิ่งอยู่กำลังม่วนคนตีกัน ตอนเต้ยลาก็ตีครับ แต่ว่าแต่แต่คนคนก็ยังหลายคือเก่า แต่ปกติผมมาลำซุปีก็คือบ่ตีกัน แต่วัดเพิ่นจัดงานดีอยู่ครับ ตำรวจก็หลาย มื้อแลงอยู่ยโสครับ ก็ช่วงนี้ก็เดินทางบ่ไกลครับ มื้อวานอยู่ อ่า มื้อมื้อมื้อก่อนนี่อยู่ มื้อก่อนนี่อยู่วัดปากแซง หลวงพ่อองค์ตื้อ มื้อวานก็มาวัดหลวงพ่อพะเหลา อำนาจเจริญครับ ก็ห้าสิบหกสิบกิโลนะครับ แล้วก็มื้อแลงมาคำเขื่อนแก้วก็บ่ไกลครับ ประมาณหกสิบเจ็ดสิบกิโล ใครอยู่ช่วงนี้ก็สิเซฟค่าน้ำมันได้ครับ ฟ้าวกินสิแล้วก็สิฟ้าวนอน มื้อนี้คิดว่าสิบ่ขายของ ม่วนครับพี่น้อง อำนาจเจริญฟังลำดีอยู่แล้ว สิได้มาอีกวัดภาษีเจริญครับ อำเภอหัวตะพาน เล่นวัดหลวงพ่อเจริญมื้อใดยังบ่ทันได้มีครับผม สวัสดีครับบ่ได้ขอถ่ายรูปนำคนหลายโพด คือบ่เข้าไปหาบอยหลังเวทีครับ เดี๋ยวคันมีโอกาสมาอีก อ่า แต่ว่ามื้อเช้านี่หลวงพ่อเพิ่นจ้างต่อปีเจ็ดหนึ่งครับ ปีเจ็ดหนึ่งบอยสิได้มาอีก เพราะปีหน้าเพิ่นอยากได้ปีหน้าแต่มันเต็มแล้ว เพิ่นอยากได้อีกปีหน้า แต่ว่าคิวคิวช่วง ช่วงวัน อ่า วันเพ็ญน่ะครับ มันเต็ม กินเผ็ดแท้อ้าย ที่แรกผมคิดว่ามันสิบ่เผ็ด ผมก็ว่ามันเผ็ดอยู่นี่ เติมพริกแบบบ่ได้ บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้ประมาณ สวัสดีครับผมพี่รัชพงศ์
แม่มากินร้าน ร้านไม่ใช่ กินร้าน กินร้าน
ก็เสียดายครับก็สิกินแต่ตอนบ่ซดน้ำมันเผ็ด ขอบคุณที่ให้ถ่ายรูปนำครับโอ้ยินดีครับผม ฝากติดตามช่องของผมไว้หน่อยนะครับ ผม ตอนนี้ผมย้ายมาขายของที่ TikTok แล้ว ปกติขายที่เพจเดี๋ยวนี้ผมย้ายมาขายที่ TikTok ทุกคนมาจอบ มาจอบมาซ้อมมาล่ออุดหนุนเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะไม่ขายของคิดว่าจะนอนเยอะๆ ขายของมาสี่ห้าวันแล้วทำงานผมต้องขึ้นเวทีคอนเสิร์ต เฮ็ดงานสอดแจ้งทุกมื้อใช่ไหมครับแล้วทีนี้พอมันตื่นเร็วเสียงก็ เสียงก็ ไม่ไหว <laughs> ขอบคุณครับนี่นิว คุณแอนอยู่วันนี้อยู่ชัยนาทครับผมเมื่อคืนอยู่เชียงรายก็กำลังเดินทางไปชัยนาท เผ็ดกินไม่ไหว ปีหน้างานหลวงปู่ต้อนเจอกันเจ็ดศูนย์ครับผม ผัดบวบ เมื่อคืนไม่รอไม่ได้กินรอบดึกแต่ว่า กินเช้า กินเช้าแล้วก็ กินตอน ตอนเย็น มื้อมื้อดึกไม่กิน ก็เลยกินเช้าได้ แลงเจอกันนะครับ หัวหน้าบอยเห็นข่าวหมอลำใจเกินร้อยอุบัติเหตุอ๋อ คืออย่างนี้ครับทุกคนเรื่องอุบัติเหตุ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับซึ่งเป็นอุบัติเหตุ นะครับแล้วก็คนขับก็ ไปสอบสวนนะครับกับเจ้าหน้าที่ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับประกัน ประกันก็เข้ามาดูแลเพราะว่าเรามีประกันรถชั้นหนึ่งนะครับแล้วก็บริษัทที่เป็นผู้ดูแลในส่วนของคนขับรถนะครับก็จะไปดำเนินการในส่วนนั้น นะครับสำหรับผมก็ ให้ตัวแทนนะครับไปว่างหลีดแล้วก็ไปทำบุญกับเพิ่นแล้วมันเป็นอุบัติเหตุไหมครับพี่น้อง นะครับมันเป็นอุบัติเหตุ ที่จริงแล้ว มันเป็นสิ่งที่บ่อยากให้เกิดครับ มีคนคนขับที่คนคนเฮาบ่เป็นหยังครับแต่ว่ารถกระจกแตกเอาไปเปลี่ยนบริษัทแล้วครับ เอาลงไปอู่แล้วเอาเปลี่ยนคันใหม่มาแล่นแล้วครับ แซ่บบ่ครับแซ่บครับ ทุกคนบ่ต้องเป็นห่วงครับ ปัญหาจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ทำตามขั้นตอนนะครับเฮาเฮ็ดตามขั้นตอนอยู่แล้ว มันมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ บ่อยากให้เกิดแต่มันเกิดขึ้นแล้วเฮาก็แก้ไขกันไป ตามขั้นตอนนะครับ ที่จริงมันก็ บ่ได้มีหยังสิอธิบายดอกเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดตามขั้นตอนอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ผมก็บ่อยากให้เฮามาเว้าดูเรื่องอิหยังจั่งซี้แหมครับ คือมันก็เป็นเรื่องที่บ่ดีเนาะเรื่องที่มัน อ่ามีความเสียใจความสูญเสียนะครับ
จากการอาหาร
ตอนเรียนมาแล้วก็รู้ว่าเขาทำแต่ เก่งมันมีแต่
เจอกันห้วยไร่อีรีนาวันที่แปดเจอกันเลย มีแอนอดีด้วยนะครับวันที่แปด เจอกันวันที่ห้าที่เสลภูมิครับผม กินข้าวอยู่ที่พักครับ ขอบคุณแม่ทองใบครับผมพี่กุ้งสวัสดีครับ วันนี้คิดว่าจะไม่ขายครับ จะนอน พี่แอนพักผ่อนครับ พักผ่อนก่อน ทุกคนจะได้พักผ่อนด้วย <laughs> สวัสดีครับ นั่นขึ้นเมื่อยบ่จ้าเมื่อยครับ คนบ้านเดียวกันเนาะครับผม ครับผม เย็นนี้เจอกันพระธาตุกูจานครับผมเจอกันเลย
คุณบอยใช่ไหม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะเอฟ ซีถ่ายรูปกับคุณบอยหน่อยเร็ว
ได้ได้ครับ
ต้องมาเซลฟี่กันหน่อย เอฟ ซี
มาประชุมเหรอครับ
มาประชุมค่ะ
อ๋อครับ ครับ
Please keep clear.
เย็นนี้ที่วัดพระธาตุกู่จานครับ ของ ของยังกระจัดกระจายอย่างนี้เลยครับ